Tottenham travel to Anfield to take on Liverpool in Saturday's late kick-off.
เปลี่ยนกลับให้มิ้วก่อน เลย พี่อ้นเป็นไร พี่อ้นคะ พี่อ้น พี่อ้นเป็นไร พี่อ้น ฮัลโหลค่ะ ค่ะ ตอนนี้ที่บ้านมีพี่ชายอยู่ดีๆแขนขาอ่อนแรงไปข้างนึงอะค่ะ แล้วก็พูดไม่ได้ส่งเสียงคืออืออาค่ะ ค่ะ อยู่แถวจรัญสนิทวงศ์ค่ะ ค่ะ ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ พี่อ้น
คนไข้มีแขนขาซ้ายอ่อนแรงนะคะ ไม่พูด แล้วก็มีน้ำลายไหลมุมปากสงสัย stroke อะค่ะ
เจ็ดโมงแน่ๆเนาะที่มีอาการ
เจ็ดโมงค่ะ ยังคุยกันปกติตอนเจ็ดโมงค่ะ
ได้ค่ะ โอเค Activate Stroke Fast Track ค่ะ
ตามทีม stroke Fast Track ค่ะ ที่ห้องฉุกเฉินค่ะ เบอร์โทรกลับ เก้าเจ็ดสี่เก้าเก้า ค่ะ
ก็เบื้องต้นคร่าวๆเนี่ยคิดว่าอาจจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับความผิดปกติในสมองนะครับ ก็อาจจะเป็นทั้งหลอดเลือดสมองอุดตัน หรือว่ามีเส้นเลือดสมองแตก อันนี้เนี่ยเราจำเป็นจะต้องตรวจเพิ่มเติมต่อไป
มีจริงนะครับ จากที่เห็นเนี่ยจะเห็นว่ามี hyperdense cross sign เนี่ย along ไปตาม right เอ็ม สี่
Acute onset ของเอ่อ left hemiparesis นะครับ เป็น onset เป็นตอนประมาณ เจ็ดโมงเช้า
แล้วก็ supraganglionic เนี่ยเราตัดที่ เอ็ม สี่ แล้วก็ เอ็ม ห้า เป็น distal เอ็ม ซี เอ occlusion ด้านขวา
Middle cerebral artery ข้างขวานะครับ ตรงช่วงกลาง
ที่เราด้วยเรื่องแขนขาซีกซ้ายอะค่ะอ่อนแรง
ค่อนข้างดีนะไม่ค่อยมี infarction มีดำนิดหน่อย สวัสดีครับ ไหนยกมือนิดนึงครับ เขาก็มาเร็วทันเวลาพอดีเลย พอกว่าเราได้ดึงลิ่มเลือดออกมาด้วยนะครับซึ่ง อันนี้จะทำให้หายไปปกติได้เยอะ ฉะนั้นณตอนนี้ผมว่าดีขึ้นเยอะแล้วถ้าเกิดว่าขยันทำกายภาพเยอะๆอย่างต่อเนื่องนะครับ